นักคิด นักบริหาร นักวางแผน ควรใช้เลขใดในเบอร์มือถือ ตามความเชื่อของศาสตร์พลังตัวเลข เลขที่เกี่ยวข้องกับอาชีพเหล่านี้จะมีเลขอะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ เลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ผู้ที่ใช้เลขนี้มักมีความสามารถในการสื่อสาร พูดดี พูดเก่ง ช่างเจรจา เป็นคนมีวาทศิลป์ เลข หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เป็นคนที่มีสติปัญญาดีเยี่ยม ชอบศึกษาหาความรู้ และมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ เลข หนึ่งหกหกหนึ่ง เชื่อกันว่าเป็นเลขของนักวิเคราะห์ นักวางแผน ชอบคิดคำนวณในทุกๆเรื่อง ขยันทำงาน หาเงิน สร้างธุรกิจ เลข ห้าหกหกห้า ขุมพลังแห่งปัญญาและการเงิน ชอบทางสายกลาง สบายๆ ไม่ตึง ไม่หย่อนจนเกินไป และนี่คือเลขที่เกี่ยวข้องกับนักคิด นักบริหาร นักวางแผน ท่านใดที่มีเลขเหล่านี้อยู่